สวัสดีทุกคนมาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะเออหายไปหลายวันไม่รู้ว่าทุกคน หรือมีใครคิดถึงมาดามบ้างไหมเนื่องจากไม่ค่อยสบายนะคะ แต่ช่วงนี้ดีขึ้นแล้วก็เลยมาอัดคลิปอ่านไพ่เนาะหายไปนานก็อาจจะมีการคิดถึงคิดถึงกันบ้างนะจ๊ะหรือว่าลืมมาดามกันไปหมดแล้วก็ไม่รู้ก็ในหัวข้อวันนี้เนื่องด้วยแบบช่วงนี้เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกก็เลยอยากรู้ว่าเขาคนนั้นคิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงเขาไหมเออเป็นห่วงเป็นใยเราบ้างหรือเปล่า อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นกองที่หนึ่งนะกองที่สองกองที่สามคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะหนึ่งสองสามเป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ดังนั้นดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสแล้วก็ดูได้ทุกเพศนะคะหนึ่งสองสามแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า มาถึงกองแรกนะคะใครที่เลือกกองที่หนึ่งบ้าง มาตั้งสมาธิถึงเขาคนนั้นของคุณกันนะคะว่าเขาคิดถึงคนกองนี้บ้างไหมเมื่อเวลาที่ฝนตกตกอะไรอารมณ์ประมาณแบบว่า ดูเหงาเงาดูเศร้าๆเออเขาคิดถึงเราบ้างไหมเราไม่ต้องไปถามหรอกว่าเราคิดถึงเขาไหมเพราะว่าเราคิดถึงเขาอยู่แล้วถูกปะมาดูกันดีกว่าว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงเนี่ยคิดถึงคนกองนี้บ้างไหมคะในช่วงนี้ ขอห้าใบค่ะ มาดูใบแรกกันนะจ๊ะว่าเขาคนนั้นคิดถึงไหมอืม มองว่าเขาค่อนข้างที่จะมีอะไรให้คิดถึงให้นึกถึงเยอะแต่ถามว่าเอ่อเรื่องราวก็เป็นหนึ่งในนั้นไหมค่อนข้างที่จะมีคิดถึงบ้างนะแม้ว่าเราจะเป็นฝ่ายที่คิดถึงเขามากกว่าช่วงนี้เขาอาจจะวุ่นเรื่องงาน เอ่อวางแผนชีวิตค่อนข้างเยอะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบางอย่างเข้ามาค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่อนข้างที่จะเครียดนะคะอืม มีการนึกถึงบ้างคิดถึงบ้างแต่ออกแนวอารมณ์เหมือนพี่น้องเหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนึกถึงเรื่องที่แบบว่าเคยทำเฮฮาปาจิงโกะกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เชิงแบบว่าไม่ได้คิดถึงเลย หรือไม่ได้นึกถึงเลยนะคะก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคนกองนี้มีความรู้สึกคิดถึงบ้างแต่อาจจะน้อยกว่าฝ่ายเราที่เราคิดถึงเขามากกว่าก็ได้เช่นกันนะจ๊ะเออเหมือนช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหามีหลายเรื่องเข้ามารุมเร้าในชีวิตก็เลยอาจจะแบบว่าไม่ได้นึกถึงหรือคิดถึงเยอะนะจ๊ะอืมแต่ก็มีบ้าง และเขาเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยคนกองนี้ไหมเออเห็นฝนตกๆเนาะช่วงนี้นอกจากแบบว่าเรื่องการเจ็บป่วยแล้วก็เรื่องแบบฝีดาษลิงอีกเรื่องโควิดอีกเรื่องนู้นเรื่องนี้เนาะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีอยากรู้ว่าเขาคนนั้นเป็นห่วงเป็นใยคนกองนี้บ้างไหม ขอห้าใบค่ะ แปดถ้วย อืม สองดาบ สองเหรียญ ห้าเหรียญ แล้วก็ The Sun เรารู้สึกเหมือนกับว่า คุณกับเขาบางคนนะ อาจจะไม่ค่อยได้พูดคุยกันเหมือนเดิม อาจจะไม่ได้ค่อยได้สื่อสารอะไรกันสักเท่าไหร่ หรือไม่ค่อยได้บอกเรื่องราวบางอย่าง เรารู้สึกเหมือนกับว่าถ้าเกิดเขาได้รู้อะ เขาก็จะมีความเป็นห่วงเป็นใยคุณนะ อยากให้คุณได้เจอเรื่องดีๆ อยากให้คุณได้เจอสิ่งดีๆ คือช่วงนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหา นอกจากเรื่องของเขาที่เขาบอกว่าเริ่มเครียด เริ่มแบบว่ามีความวิตกกังวล เขาก็ เออได้เกิดได้รับข่าวคราวของคุณ ซึ่งมันไม่ค่อยได้รับสักเท่าไหร่อ่ะ อืม เอาบอกตรงๆนะจากหน้าไพ่นะ ไม่ค่อยได้เห็น ไม่ค่อยได้รับรู้อะไรสักเท่าไหร่ แต่เมื่อเวลาที่เขาได้รับรู้ เขาค่อนข้างที่จะเป็นห่วงคนกองนี้พอสมควรนะ แต่ อาจจะไม่สามารถที่จะสื่อสารหรือพูดคุยหรือแสดงออกอะไรมากเท่าที่กับตัวเขาเป็นห่วงได้ เออ แล้วก็ มันเหมือนแบบมันก็จะสร้างความเครียดให้เขาอะ เหมือนเป็นห่วงแต่แสดงออกไม่ได้ ถามไถ่ไม่ได้ พูดคุยในแบบที่อยากจะพูดคุยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีความเครียดบางอย่างเกิดขึ้นแล้วเขาหวังให้คุณอะได้พบเจอกับสิ่งดีๆ ได้พบเจอแต่เรื่องราวดีๆ ได้พบเจอแต่เขาเรียกว่าอะไรให้สมหวังทุกๆสิ่งทุกอย่าง ให้คุณได้พบกับชีวิตที่โอเค ชีวิตที่มีความสุขกับเธอเป็นเดอะซันน่ะ ถ้าเครียดเรื่องเงินก็ขอให้เงินดีเงินโปร เอ่อ มีรายได้เสริม มีคนอุปถัมภ์หรือว่าถูกหงถูกหวยอะไรประมาณนี้ เออ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักเขาก็หวังว่าให้คุณน่ะได้เจอคนที่ดีๆ คนที่เป็นแสงสว่างในชีวิตอะไรอารมณ์ประมาณนี้เหมือนแบบ เหมือนเขาทำอะไรไม่ได้ก็เลยหวังว่าคุณน่ะจะได้รับพรที่ดีๆในชีวิตเข้ามาแทน ถ้าถามว่ามันเป็นห่วงไหมเรามองว่าเป็นห่วงนะ แต่เป็นห่วงในเชิงแบบแสดงออกเท่าที่ใจรู้สึกอะไม่ได้ อืม แล้วคนกองนี้กับเขาเนี่ย เอ่อ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน วันนี้จนถึงสิ้นปีนะคะ อืม ก็ถ้าถ้ามาดูหลังจากนี้ก็อาจจะแบบประมาณ ห้าหก เดือนเนาะ เออ ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ สามสี่ เดือนก็ได้แล้วแต่เราเนาะกำหนดไว้ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ขึ้นมาใบเดิมอีกแล้ว เรา เราว่าออกแนวลักษณะเดิมนะเนี่ย นิ่งๆเรื่อยๆ อ่า เอาจริง เหมือนเดิม เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะ อาจจะมีการแบบว่าเข้าหาบ้าง พูดคุยบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการส่องเป็นการมองอะ แล้วเขาก็เห็นคุณก็ดูแฮปปี้ดูอ้วนเหมือนเดิม <laughs> อันนี้ไม่ใช่นี่ล้อเล่น เออ ก็ดูแฮปปี้ดี ดูเป็นผู้หญิงที่ยังคงมีความสำคัญต่อใจเขาอะ แต่มันเหมือนไม่ได้แสดงออก ไม่ได้พูดคุยกัน เขายังคอยสอดส่องคุณนะบอกเลยนะเขายังคอยส่องคอยมองคอยดู เอ่ออาจจะอยู่อยู่ห่างๆอาจจะไม่ค่อยได้พูดคุยเหมือนเมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยได้สื่อสารอะไรกันสักเท่าไหร่แนวโน้มความสัมพันธ์แล้วก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าเอ่อมีอิสระต่อกันและกันน่ะเหมือนไม่ได้คบหากันนะคะอันนี้กรณีนี้คือชัดเจนว่ายังไม่ได้คบหานะที่มาดูคลิปนี้ถ้าเกิดบางคนคบกันแล้วก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะต่างฝ่ายต่างแบบอาจจะมีการทะเลาะกันบ้างมีการแบบว่าขัดแย้งกันบ้างแต่สุดท้ายก็กลับมาดีกัน แล้วก็เรารู้สึกเหมือนเขาจะให้สเปซส่วนตัวอันนี้สำหรับคนที่คบกันนะให้สเปซส่วนตัวทั้งเราและเขาค่อนข้างที่จะอิสระค่อนข้างที่จะ happy ไม่ได้อึดอัดไม่ได้ห่างไปไม่ได้ใกล้ไปก็คืออารมณ์ก็คือเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ได้ตัดขาดอะไรออกจากกันสักเท่าไหร่นะคะเอ่อในกรณีที่ยังไม่ได้คบหากันก็คือก็ยังไม่ได้คบหากันเหมือนเดิมนะจ๊ะเอ่อแล้วก็อาจจะมีความสุขไหมเรามองว่าในณจุดจุดหนึ่งอะ เราก็จะมีความสุขที่เราได้อยู่ในสถานะนี้เขาก็จะมีความสุขที่เขาได้อยู่สถานะนี้ มันก็จะมีบางอย่างเหมือนจะขาดกันนะแต่ก็ไม่ขาดนะบอกเลยนะเหมือนจะห่างกันแต่ก็ไม่ห่างอะบอกเลยว่ามันก็ยังวนๆเวียนๆยังพูดคุยกันอยู่บางทีเขาไม่ได้คุยกับคุณไม่ได้สื่อสารกับคุณแต่เขาแอบมองคุณอยู่ดูเรื่อยๆเอออาจจะไม่ได้มากไม่บ่อยแต่ก็ไม่หายนะจ๊ะความสัมพันธ์ถ้าเกิดในถ้าเกิดจะดูนะว่าจะเป็นยังไงก็คือเป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิมค่ะก่อนหน้านี้เคยเป็นยังไงตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะแนวโน้มก็คืออาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะอืม แล้วก็มาดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักให้กับคนกองนี้ในช่วงนี้อีกค่ะ ฉันว่าฉันจะหยิบไพ่รูนฉันลืมหยิบ เอาสำรับนี้ก่อนละกัน ก็รูนเหมือนกันแหละ มา อ่าเรารู้สึกว่าคุณจะปลดปล่อยพันธนาการบางอย่าง การที่พยายามที่จะเป็นใครบางคนการที่พยายามที่แบบว่าเหมือนทุกคนพยายามที่จะควบคุมคุณหรือว่าความสัมพันธ์ที่พยายามที่จะควบคุมกันและกันมันจะค่อยๆคลี่คลายอ่ะเอ่อคุณจะรู้สึกเหมือนเป็นตัวเองมากขึ้นอยากจะทำในสิ่งที่อยากทำมากขึ้นจะ happy กับชีวิตตัวเองมากขึ้นแต่ในเรื่องของความรักเรารู้สึกว่ายังไปเรื่อยๆนะคะอืม ยังไปเรื่อยๆยังไม่ได้มีอะไรผูกมัดมากมายนะจ๊ะเนี่ย ช่วงนี้ระวังน้ำหนักขึ้นด้วยนะคะสำหรับคนกองนี้ระวังเรื่องน้ำหนักระวังเรื่องระบบน้ำในร่างกายไว้นิดนึงเออ แล้วก็เรื่องของความรักก็คืออยู่กับตัวเองไปก่อนอยู่กับคนใกล้ชิดอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนฝูงไปก่อนนะคะช่วงนี้ความรักอาจจะนิ่งไม่รู้จะย้ำอะไรมาทั้งสองใบนะคะว่าจะนิ่งนะคะเออ ก็ไม่เป็นไรเนาะช่วงนี้นิ่งไม่เป็นไรก็ถามว่ามีกินมีใช้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ happy ในจุดหนึ่งนะจ๊ะยังไงก็ขอให้คนกองที่หนึ่งมีความสุขนะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวถามถึงคุณและเขาเน้นๆไม่ใช่ดวงโดยรวมเนี่ยดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเจ้า นะคะมาถึงกองที่สองนะจ๊ะ อ่าใครที่เลือกกองนี้นะคะ ตั้งสมาธิถึงเขาคนนั้นเลยค่ะ เป็นการดูโดยรวมนะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงขำๆ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ อ่าแล้วก็ดูได้ทุกเพศนะคะ ไม่รู้กองที่หนึ่งลืมพูดหรือเปล่า <laughs> มาดูกันว่าเขาคนนั้นเมื่อเวลาที่ฝนตกๆน้องดูเหงาๆบรรยากาศดูเปล่าเปลี่ยวใจเนี่ยเขาคิดถึงเราบ้างไหม อืม ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าฝนค่อนข้างที่จะตกยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ มาเปิดกัน สองเหรียญ คิงเหรียญ Hermit หนึ่งเหรียญหกถ้วยอืม ค่อนข้างที่จะคิดถึงนะคะ แต่ว่าเป็นการคิดถึงแบบ เรียบเรียบเรื่อยๆนานๆ ก็คืออาจจะไม่ได้หวือหวา อาจจะไม่ได้แสดงออก เอ่อแม้ว่าจะไม่ถามว่าเป็นห่วงเป็นใยไหมแต่หน้าไพ่ออกมาเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเป็นใย ค่อนข้างที่จะนึกถึงอาจจะเป็นการบางคนนะ เรารู้สึกเหมือนกับอาจจะห่างเหินกันแล้ว ในกรณีแรกนะคะ ห่างเหินกันแล้ว เงียบหายกันไปแล้วไม่ค่อยได้ติดต่อ เอ่อเขาจะค่อยๆจริงๆไม่ใช่ค่อยๆหรอก เรารู้สึกว่าเขาคิดถึงเรานึกถึงเราอยู่ไม่ห่างไม่หายมาเรื่อยๆอ่ะด้วยความที่สองเหรียญเนี่ยมันขึ้น infinity ด้วยเนาะอืมอาจจะไม่มากไม่บ่อยแต่ไม่เคยหายนะคะ แล้วก็เป็นความคิดถึงที่คุณกับคนที่เลือกกองเนี้ย ต้องเป็นคนที่รู้จักกันมานานแล้ว ไม่ใช่รู้จักกันแค่ไม่กี่เดือน เรามองว่าอย่างน้อยก็ต้องเกินหกเดือนขึ้นน่ะ ถึงจะอยู่ในข่ายนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดไม่ใช่ยังไงก็เลือกกองใหม่หรือมาดูดวงส่วนตัวได้นะคะ เป็นคนที่ เออบางคนอาจจะหลายปีด้วยซ้ำมาที่รู้จักกันน่ะ เออ เรารู้สึกว่ามันเป็นการคิดถึงที่สะสมมาเรื่อยๆนานๆ อาจจะมีการส่อง มีการมอง มีการดูแต่ไม่ได้สื่อสารอะไรกันมาก แล้วก็มันมีความผูกพันบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ทั้งที่จริงเขาสามารถสื่อสารได้ไหมจากหน้าไพ่เขาสามารถสื่อสารได้ เขาสามารถที่จะมาพูดคุยกับคุณได้ แต่ณตอนนี้เรารู้สึกว่าเขาเลือกที่จะนิ่งๆ เลือกที่จะเงียบๆ และเลือกที่จะคิดถึงอยู่ในมุมของตัวเอง มีความคิดถึงมี มีการนึกถึงนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องราวสมัยเด็กๆ อะไรอย่างเงี้ย เรื่องราวสมัยก่อนที่แบบว่าเคยมีความผูกพันกันช่วงระยะเวลาหนึ่ง มันสร้างรอยยิ้มให้เขานะ มันมีความคิดถึงแบบ happy นะคะ ไม่ได้มีความสุข เป็นแบบความสุขที่พูดผิด เป็นแบบความสุขไม่ได้แบบว่ามีความทุกข์หรือมีความเศร้ามาปนนะจ๊ะ อืม แล้วเรื่องจากสถานการณ์ปัจจุบัน เอ่อ เรื่องของการเจ็บป่วย เรื่องของแบบไข้วงไข้หวัดนู่นนี่นั่นนะช่วงนี้อ่ะ เอ่อ เขาคนนั้นเป็นห่วงคนกองนี้บ้างไหม จริงๆจากหน้าไพ่คำถามแรกมันก็มีความเป็นห่วงอยู่แล้วนะ อืม มาดูซิ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีอาจจะไม่ใช่ความรู้สึกเขาแต่เป็นความรู้สึกฝั่งเราก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงนะ ถามว่ามันมีความเป็นห่วงไหม มันก็มีความเป็นห่วงจริงๆ อยากจะเข้ามาพูดคุยนะ อยากจะเข้ามาทักทาย เรารู้สึกว่าในเร็วๆนี้สำหรับบางพลังพลังงานสำหรับคนบางคนนะ อาจจะมีการได้ติดต่อ มีการได้สื่อสารกัน แต่อาจจะเป็นการสื่อสารทางสื่อโซเชียลนะคะ เหมือนเขา เอ่อ อยากจะถาม อยากจะไถ่อะไรบางบางอย่างจากคนกองนี้แบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นได้นะ บอกเลยนะ อาจจะมีการติดต่อบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อ่า ถ้าถามว่าเขาเป็นห่วงเป็นใยไหม เรารู้สึกเหมือนกับว่า มันมีบางอย่างที่เขาอยากจะพูดอยากจะถามเราอะเออสำหรับคนกองนี้ยังไง เตรียมตัวรับให้ดีนะ เหมือนไพ่ไม่ได้ตอบตรงคำถามสักเท่าไหร่นะคะเนี่ย เออ งั้นมาขยายอีกสามใบแล้วกัน แล้วเขาเป็นห่วงเป็นใยไหมที่จริงคำถามแรกมันก็บอกอยู่แล้วเนาะ เรารู้สึกเหมือนก่อนหน้านี้เขาค่อนข้างที่จะมีบางอย่างอะที่พยายามเป็นกฎเกณฑ์ของตัวเองอะเออพยายามที่จะไม่เข้ามาเยอะไม่ห่างออกไปเยอะอะไรประมาณนี้แต่เรารู้สึกว่าในเร็วๆนี้จะมีการติดต่อจากเขาเข้ามานะคะ ไม่ได้ถามนะจ๊ะแต่ไพ่บอกนะจ๊ะเอองงเนาะ ถามว่าเขามีความเป็นห่วงเป็นใยคุณไหมมีนะคะมีความเป็นห่วงเป็นใย เออมันมีความผูกพันกันบางอย่างที่มันอธิบายไม่ได้ก่อนหน้านี้ได้หกถ้วยแล้วก็นี้ได้สิบเหรียญแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมีความผูกพันกันนะคะมีความเป็นห่วงเป็นใยกันมันเหมือนคนในครอบครัวได้นะเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเพื่อนสนิทอะไรบางอย่างได้แต่ มันเหมือนเขาเป็นห่วงแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะแสดงออกอะไรมากมายได้ก็คือทำได้แค่อยู่ในมุมของตัวเองอะเอออยู่ในที่ของตัวเองแล้วก็ดูอยู่ห่างๆพยายามที่จะไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายแต่ว่าเมื่อจากเปิดไพ่นี้มาแล้วรู้สึกว่าในเร็วๆนี้สำหรับใครบางคนนะอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ดูกองนี้นะคะจะมีการติดต่ออะไรบางอย่างเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันแบบที่คุณไม่ทันคาดคิดขึ้นมาได้แต่เรารู้สึกว่าอาจจะเป็นเน้นในเรื่องของการงานหรือธุระอะไรบางอย่างได้นะจ๊ะอืมยังไงก็ออกมาในเชิงดีอะเนาะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ไว้นิดนึงนะคะบางคนอาจจะเข้ามาแบบในเชิงของการทะเลาะกันได้นะคะเออบอกไว้ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็มาดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคนกองนี้กับเขาคนนั้น วันนี้จะถึงสิ้นปีจะเป็นยังไง คนกองนี้ค่อนข้างคิดเยอะคิดมากนะคะ <laughs> เรื่องของความรักเรื่องของความสัมพันธ์เออ ถามว่ามันมีการแบบว่าพัฒนาไหมมันก็มีการพัฒนานะแต่เป็นการพัฒนาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปจนบางครั้งคุณรู้สึกว่ามันเดินหน้าหรือมันเดินถอยหลังวะเนี่ยเออแล้วก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชอบเป็นฝ่ายที่ควบคุมความสัมพันธ์น่ะ ให้ระวังตรงจุดนี้ไว้หน่อยนะคะ อย่าให้เขาทำอย่างงู้น อย่าให้เขาทำอย่างนี้ อย่าให้เขาเป็นอย่างนั้น อย่าให้เขาเป็นอย่างนี้ บางทีอาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้ ที่ชอบควบคุมเรา หรือฝ่ายเราก็ได้ที่ชอบควบคุมเขา แต่เรารู้สึกว่ามันมีโมเมนต์ที่มีความสุข happy มันเป็น มันเป็นไพ่ครอบครัวออกมาเยอะมากเลยนะ เมื่อกี้หกถ้วย สิบเหรียญนี่สิบถ้วยออกมาอีกแล้ว เรารู้สึกว่าอาจจะมีการได้ติดต่อได้พูดคุยได้สื่อสาร ได้มีการพัฒนาเหมือนไปข้างหน้านะ แต่เป็นไปแบบช้าๆเรื่อยๆ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ ให้ระวังเรื่องของการอยากเอาชนะกันไว้ด้วยนะคะ ไม่งั้นการเดินหน้ามันอาจจะเป็นการเดินถอยหลังได้นะ ยังไงให้ระวังนิดนึง แล้วก็ เรารู้สึกว่าบางทีอ่ะ เนื่องด้วยเราคิดเยอะคิดมากเกินไปกับความสัมพันธ์ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดูอึดอัด ดูอึดอัดในที่นี้คือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร ทำไปแล้วจะดีไหม มันก็เหมือนแบบไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองอ่ะ เออ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะได้รับพลังงานด้านลบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ ยังไงให้ระวังตรงจุดนี้ไว้หน่อยนะคะ อืม เรามองว่าแนวโน้มก็โอเคอยู่นะ มีการเคลื่อนไปข้างหน้าบ้าง แต่ให้ระวังหน่อย เรื่องของการอยากเอาชนะ เรื่องของการแบบมีทิฐิหรือตรรกะบางอย่างที่มันแบบไม่ค่อยโอเค อาจจะทำให้เราเดินถอยหลังได้นะจ๊ะ เป็นความสัมพันธ์แบบที่ค่อยๆไปนะคะ เออ ไปจนบางทีเรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันหยุดนิ่งหรือยังนะ อืม มาดูซิดวงความรักของคนกองนี้กับเขาคนนั้นจะเป็นยังไงเนาะในช่วงนี้ อืม รักยืนยาวเพื่อน <laughs> ติดอยู่ใน safe zone เหมือนเดิมนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นการแอบรักแอบชอบแอบรู้สึกดีๆ แต่มันก็ยังติดความเป็น safe zone เนาะ ไพ่มีการใบ้หวยด้วยนะคะ เออ อาจจะออกก็ได้นะทุกคน <laughs> ยังไงก็เรารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความผูกพันกันบางอย่างเกิดขึ้นน่ะ ถ้าใครติดอยู่ใน safe zone บอกเลยนะคะ ว่าก็ยังติดอยู่นะจ๊ะ เออ ยังไม่ได้ออกจาก safe zone นะคะ อืม แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆอ่ะ มันเหมือนยังไม่ได้ตัดขาด ยังมีการติดต่อ ยังมีการสื่อสาร ยังมีการพูดคุยนะจ๊ะ ในที่นี้เหมือนไพ่บอกว่าเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะ ยังโสดต่อไปนะคะ ไพ่ไม่รู้จะย้ำทำไมนะคะ ว่ายังโสดนะจ๊ะ เออ แล้วก็เหมือนตัวเราก็เหมือนไม่ได้พยายามอะไรมากสักเท่าไหร่นะคะ ยังอยู่ในที่ของตัวเอง ยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเองถ้าถามว่ามันโอเคไหม ก็เหมือนคนคนนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เราหลายอย่างเนาะ เหมือนเราเจอคนถูกใจอะ แต่มันก็เป็นการถูกใจที่ไม่ได้มีอะไรพัฒนามากมายนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็ยังค่อนข้างที่จะเป็นโสดอยู่ ดังนั้น อ่า ไปเรื่อยๆกับความรักความสัมพันธ์ไม่ต้องไปรีบร้อน ไม่ต้องไปเร่งเร้าอะไรมันนะจ๊ะ เออ ก็มีการอ่อยมีการหยอดไปบ้าง แต่โดยรวมแล้วเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ถูก ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ทุกข์ แต่ก็ไม่ได้สุขมาก เพราะว่ายังติดสถานะ friend zone เออ ยังไม่ได้สละโสดนั่นเองนะคะ สำหรับคนกองนี้นะ สำหรับคนที่โสดนะคะ ถ้าคนที่ไม่โสดแล้วเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันก็ออกแนวเหมือนคู่รักที่ออกแนวเหมือนเพื่อนอะ อืม เอาแนวเหมือนเพื่อนไปได้เรื่อยๆ พูดคุยกันได้เรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยเฮฮาปาจิงโกะ แต่ก็ยังมีอิสระในพื้นที่ของกันและกันนะจ๊ะ ยังไงก็เป็นดวงโดยรวมเนาะ อะไรที่มันดีก็คิดว่าเป็นของเรา อะไรที่มันไม่ดีก็คิดว่าเป็นของคนอื่นก็ได้ ถ้าเกิดอยากดูดวงส่วนตัว ถามถึงคุณและเขาเน้นๆ ไม่มีพลังงานของคนอื่นเข้ามารวมด้วยเนี่ย ยังไงดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะ เช้า เอาละค่ะ มาถึงคนกองที่สามนะคะ คนที่นึกถึงกองนี้นะจ๊ะ เลือกกองนี้สิพูดผิด เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงอาจจะไม่ตรงอาจจะสลับได้นะจ๊ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมก็ดูข่าวๆไม่ต้องไปตีเรียสเนาะ อืม มานึกถึงเขาคนนั้นดีกว่าดูได้ทุกเพศด้วยนะจ๊ะลืมบอก มานึกถึงเขาคนนั้นของคนกองนี้ดีกว่าว่า ช่วงนี้ฝนตกๆบ้างแดดออกบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออเขามีความคิดถึงเรานึกถึงเราบ้างไหม ขอห้าใบค่ะ เก้าไม้ มีการส่องมีการมองนะคะ อาจจะเป็นคนกองนี้ก็ได้ชอบคอยส่องคอยมองเขานะจ๊ะ เออ ส่องเองเจ็บเองหรือเปล่า คนกองนี้ระวังไว้หน่อย ถ้าถามว่าเขาคิดถึงคนกองนี้ไหม เรามองว่า ค่อนข้างที่จะออกแนวคิดถึงตัวเองซะมากกว่านะคะ ในช่วงนี้ เออ คนกองนี้อาจจะต้องผิดหวังนิดนึงนะคะ แล้วก็เหมือนช่วงนี้เขามีเรื่องที่ไม่ค่อยโอเค มีเรื่องที่ไม่ค่อยดี อาจจะเป็นเรื่องของความรัก อาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่า เขาต้องไปมุ่งเน้นเรื่องนั้นน่ะ เออ ไปใส่ใจเรื่องนั้นน่ะ อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรบ้าง ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ <laughs> มีความเครียดสะสมค่อนข้างเยอะนะคะ เหมือนเจอปัญหาเยอะอะ แล้วพยายามหาทางออกกับตัวเอง เรารู้สึกว่าเป็นปัญหาหลายๆอย่างมารุมเร้าในช่วงนี้ของเขานะคะ แม้ว่าดูภายนอกเขาอ่ะจะแฮปปี้จะดีดานะ บอกเลยนะ เออจะดูแบบเรื่อยๆชิลๆแต่ข้างในค่อนข้างพังนะคะ คนกองนี้ยังไงก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยเขาได้ให้แสดงนะคะ เออแบบว่าโอเคไหมอะช่วงนี้ เออมีอะไรให้ช่วยเหลือก็บอกได้นะ ยกเว้นเรื่องเงิน <laughs> เพราะก็ไม่มีเหมือนกันอะไรประมาณนี้ได้นะ อืม แต่ถ้าถามว่าเขาคิดถึงเราไหม เรามองว่าไม่ได้ออกแนวเชิงคิดถึงสักเท่าไหร่ อาจจะมีนึกถึงบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็เหมือนไม่ได้เจาะจงมากอะว่าต้องเป็นเรานะคะ อืม ด้วยความที่เขาเป็น The Fool อะ มันออกแนวไปเรื่อยๆ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะใส่ใจปัญหาของตัวเองค่อนข้างเยอะ ก็เลยอาจจะไม่ได้คิดถึงเราสักเท่าไหร่นะ เออ แล้วก็เขาอะด้วยปัญหาเศรษฐกิจ ด้วยเขาเรียกว่าอะไรช่วงนี้ก็ยังมีแบบว่าโรคระบงโรคระบาดนู่นนี่นั่นน่ะ เขาเป็นห่วงเป็นใยคนกองนี้บ้างไหม ขอห้าใบค่ะ เขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงนะจ๊ะ Empress Justice King ดาบ The Star แล้วก็ Lover ถามว่าเป็นห่วงไหมก็เป็นห่วงค่ะ แต่เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะค่อนข้างที่จะมีความ perfect ในหลาย ๆ ด้าน เออมีความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน เขาเลยรู้สึกว่ายังไงคุณก็คงได้เจอเรื่องราวดี ๆ มากกว่าเขาอะนึกออกปะแต่ถามว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยไหมมีนะ เอ่อมีความเป็นห่วงเป็นใยแต่บางทีเป็นการที่พูดจาออกมาแบบห้วนๆอะ อาจจะไม่ได้หวาน อาจจะไม่ได้ดูดูโรแมนติกนะคะ แต่เขาก็มีความเป็นห่วงเป็นใย มีค่อนข้างที่จะใส่ใจคุณอยู่เหมือนกันนะ เออ แต่ช่วงนี้แค่ไม่คิดถึง เฉพาะอาจจะเป็นช่วงที่เปิดไพ่ก็ได้ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ แต่ว่าเหมือนแบบมีความเป็นห่วงเป็นใยพอสมควร แล้วก็หวังให้คุณอ่ะ ได้เจอสิ่งดีๆนะ แม้ว่าคุณจะดีอยู่แล้วจากหน้าไพ่นะสำหรับเขาอ่ะ เออแม้ว่าคุณจะดูพร้อมอยู่แล้ว ดูดีอยู่แล้ว แต่ก็ขอให้คุณได้เจอสิ่งดีๆ ก็ยังมีความเป็นห่วงอยู่ ไม่ใช่ไม่เป็นห่วงนะจ๊ะ เออบอกไว้เลย แล้วก็การพูดการแสดงออกของเขาเรารู้สึกว่าไม่ค่อยโรแมนติกอะไม่ค่อยหวานนะเป็นคนพูดจา ขวานผ่าซากเออออกแนวแมนแมนอารมณ์ประมาณนี้ได้นะจ๊ะ แล้วก็มาดูเออฉันลืม ฉันลืมถามอีกหัวข้อหนึ่งนี่ ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคนกองนี้กับเขาคนนั้นจะเป็นยังไง ในช่วงวันนี้จนถึงสิ้นปีนะจ๊ะ ก็บางคนก็อาจจะในสามเดือนก็ได้เนาะ แล้วแต่ ขอห้าใบค่ะ โอ้ยมันจะมีการจบอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่า อย่าเพิ่งซีเรียสไป จบในที่นี้อาจจะเป็นการจบดีก็ได้นะเธอ เจ็ดดาบ เด็กดาบ สี่ถ้วย เด็กเหรียญแล้วก็ ในถ้วยหนึ่งอ่ะถ้าเกิดแปลในด้านดีนะ เนื่องด้วยพลังงานค่อนข้างจะตีกันนะจ๊ะหนึ่งอาจจะ มันเหมือนแบบ เขาอาจจะเคยมีความสัมพันธ์อะไรกับใครมาก็ได้ สุดท้ายแล้วเขาอาจจะไปเลือกอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการจบความสัมพันธ์กับเราได้ เออ ไปทุ่มเทให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ อาจจะมาทุ่มเทให้เรากับเราก็ได้ อะไรที่มันเคยอยู่ในใจเขา อะไรที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนอ่ะ อาจจะปฏิเสธมันเนาะ อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้ยังไม่ใช่โอกาสอะไรอย่างเงี้ย ณ ตอนนี้เขาอาจจะจบ ความรู้สึกนั้นเพื่อจะมุ่งเน้นว่าเอออาจจะมีการเข้าหาเรามากขึ้น อาจจะมีการอยากพัฒนากับเรามากขึ้นก็ได้ ดังนั้น The Death เนี้ยสำหรับคนกองนี้นะ มันแปลได้ทั้งบวกทั้งลบ บางทีอาจจะหมายถึงว่าการพัฒนาความสัมพันธ์กับเราก็ได้จบสถานะที่มันเป็นอยู่ค้างๆคาๆเออไม่ชัดเจนไม่นู่นไม่นี่อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะคะ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือจบกับเราเพื่อไปเริ่มต้นกับคนใหม่ก็ได้เหมือนกัน ยังไงก็อยู่ที่เราเนาะอยู่ที่การกระทำของเราด้วยอยู่ที่เรารู้สึกว่าเอออยากจะฟังอะไรก็ฟังสิ่งนั้นก็ได้นะคะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะ ดังนั้นอะไรที่มันไม่ดี ก็เขาเรียกว่าอะไรก็ให้คนอื่นไป อะไรที่มันดีเราก็คิดว่าเป็นของเรานะจ๊ะอืม ถ้ายังไงก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ มาดูดวง ส่วนตัวได้นะจ๊ะ ถามถึงคุณและเขาเน้นๆรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ มาดูดวงความรักของคุณและเขานะ ตอนนี้มันมีของขวัญ เออไพ่ของขวัญนี้เด้งมาสองรอบแล้วนะจ๊ะ เอาไม่ใช่อันนี้สำหรับกองเมื่อกี้ก็เด้งมานะ อันนี้กองนี้ก็เด้งมานะ เรารู้สึกว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอนะคะ บอกไว้เลยนะจ๊ะ มาดูดวงความรักของคุณและเขา ในช่วงนี้กันว่าจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดคนกองนี้มีความลับอะไรบางอย่าง ระวังความลับจะถูกเปิดเผยเหมือนกันนะจ๊ะ และเขาอาจจะรับไม่ได้ให้ระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยนะคะ วิญญาณโลกส่วนตัว อืม อ่า เรารู้สึกว่าความรักเนี่ยอาจจะแบบว่า ไม่ค่อยโอเคนะคะ เอ่อ ให้ระวังรักสามเศร้าไว้หน่อยนะคะ คนกองนี้ ระวังไปรักคนที่เขาอาจจะมีกุ๊กกิ๊กอยู่แล้ว มีคนคุยอยู่แล้ว นี่ก็นับรวมนะ หรือมีแฟนอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มันก็ออกแนวเหมือนเพื่อนๆอะ แต่ว่ามีบางอย่างที่มันผูกพันกันมากกว่าเพื่อน อ่า ดังนั้นดวงความรักก็คือมันก็เหมือนแบบยังไม่ได้คบ หรือก็ยังไม่ได้จากเหมือนกันในช่วงนี้ก็คือมีความสัมพันธ์ค่อนข้างคลุมเครือนะจ๊ะ อืม ยังไงให้ระวังไว้หน่อยนะ อ่า ไปรักกับคนที่มีเจ้าของก็ต้องทำใจไว้หน่อย เตรียมเปอร์เซ็นต์อกหักไว้เลยนะจ๊ะ <laughs> ถ้าเกิดคุณไปรักคนที่มีเจ้าของ ระวังว่าความรักเนี้ย ความลับเนี้ย มันไม่ใช่ความลับที่คุณปิดบังไว้ อาจจะเป็นความลับที่เขาปิดบังคนของเขาไว้ก็ได้ สุดท้ายแล้วเขาอาจจะต้องเลือกนะ บางทีอาจจะต้องไปเลือกคนของเขาก็ได้ ยังไงให้ระวังไว้หน่อยนะคะ มันเป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ มองว่า เฮ้ย ถ้ามันไม่ใช่ มันไม่ตรงก็ไปดูกองอื่น หรือมาดูดวงส่วนตัวก็ได้นะจ๊ะ อืม ยังไงขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีๆ รักที่มีความสุขสมหวังไวๆนะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะ เชา